สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel Best Nawaphon อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาท้องถิ่นระยองหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรก็ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็นำกุ้งมาล้างทำความสะอาดก่อนครับ ล้างน้ำเปล่าเฉยๆ ครับ แล้วก็แกะเปลือกกุ้งครับ แกะก็เหลือไอ้หางกับหัวไว้ พอแกะแล้วก็ไอ้ผ่าหลังเอาไอ้เส้นขี้มันออกครับ ทำความสะอาดมันครับ เอาขี้มันออก เดี๋ยวไม่อร่อยหาย แล้วก็ตัดไอ้แหลมๆ ที่หัวครับ แล้วก็ตัดไอ้หัวมันออก ตัดปลายหัวนะครับ ไม่ต้องตัดออกทั้งหัวนะ ไอ้ตัดขามันด้วยครับ ขามันออก เดี๋ยวทิ่มปากเอา พอเสร็จเรียบร้อยก็หน้าตาเป็นเงี้ยครับ กุ้งที่เราทำแล้วอะ แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มไอ้ตำเครื่องแกงกันครับ เครื่องที่เราใช้ในวันนี้ครับ เตรียมเครื่องเรียบร้อยก็โขลกเลยครับ โขลกแค่พอละเอียด ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากครับ โขลกไอ้พอละเอียดแล้วก็เอาปิลงไปครับ ปิลงไปก็โขลกต่อให้มันเข้ากันครับ จะเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ตั้งกระทะครับ ให้น้ำมันร้อนหน่อยก็เอาไอ้เครื่องที่ตำเกี้ยเอาลงไปผัดครับ พอผัดให้มันหอมก่อน แล้วพอว่ามันเริ่มหอมแล้วก็เดี๋ยวใส่กุ้งตามลงไปครับ เริ่มหอมแล้ว โอ้ อยู่นี่หอมจัด หอมแล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้กุ้งที่เราทำไว้ครับ ใส่ลงไปเลย ใส่หมดเลย ก็ผัดต่อครับ ผัดให้กุ้งสุกหน่อย ก็เพราะว่ามันแห้งไปนะ เลยเติมน้ำนิดหน่อยครับ น้ำเปล่าเลยครับ พอให้มีน้ำคลุกคลิก พอแล้วก็เติมน้ำเลยครับ น้ำล้างครกนะครับ ก็ผัดให้มันพอมีสีสันสักหน่อยครับ ไม่ต้องให้ถึงกับสุกมากอะ พอเริ่มสุกแล้วก็ปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล น้ำซอส น้ำมันหอยครับ เดี๋ยวปรุงเรียบร้อยก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน นะครับ แล้วก็ผัดให้มันสุกเนี่ย ถ้าสุกก็เสร็จแล้ว ความสุกก็เลือกเอาตามชอบอะครับ พอเรียบร้อยแล้วก็จัดใส่จานเลย ใบตองรองหน่อยสวยดี ใครไม่รองก็ได้ครับ แต่ผมว่ามันสวยดี เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูวันนี้ก็กุ้งผัดกะปิครับ หอม หอมมาก ก็ลองไปทำตามกันดูได้นะครับ สูตรนี้ก็ไม่ใช่สูตรลับอะไรครับ แต่ว่าก็กินแล้วอร่อย อร่อยมาก ก็สุดท้ายก่อนจากกันไปก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ